การประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยฐานะ
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง นางเอ็มพิกาใจกล้า นางสุชัญญานงนุช นางกาญจนาปัญญาล่า
ประวัติผู้รับการประเมิน นายวัชระ อภิภูลทรัพย์ เกิดวันที่ 22 ตุลาคม 2529 อายุ 38 ปี ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนบ้านห้วยไคร้
ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง มีภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด ชั่วโมงสอนตารางสอนรวมจำนวน 28 ชั่วโมง
ส่วนที่ 2 การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน
วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางและหลักสูตรสถานศึกษาในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เพื่อนำไปสู่การจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ออกแบบการจัดการเรียนรู้ สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน
ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริม และการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน และระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน
ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถด้านวิชาชีพ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน
ข้อตกลงในการพัฒนางาน ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องมุม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5
สภาพปัญหาของผู้เรียน ในการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมา นักเรียนมีความสับสนในการคำนวณหามุมองศา หาค่าของมุม การสร้างมุม ซึ่งไม่สามารถเขียนแจกแจงผลลัพธ์ได้ครบทุกกรณี และมีปัญหาในการหามุมองศา จึงส่งผลให้ในการหาค่าของมุมผิดพลาดไป ดังนั้น ครูผู้สอนจึงจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานประเด็นท้าทายเรื่อง มุม เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์
วิธีการดำเนินงาน 1. ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. จัดทำโครงร่างของเนื้อหาเอกสารคณิตศาสตร์ เรื่อง มุม 3. นำชุดการเรียนมาปรับปรุงแก้ไข ใช้กระบวนการ PLC 4. จัดทำสื่อการเรียนรู้พัฒนาทักษะการหาค่าของมุม 5. นำไปจัดการเรียนรู้กับนักเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน 6. บันทึกผลการเรียนรู้ของนักเรียนที่เกิดขึ้นจากการกิจกรรมการเรียนรู้
ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 1 ห้อง มีนักเรียนทั้งหมด 9 คน ได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์เรื่องมุม โดยการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ร้อยละ 80 มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมากขึ้นไป
เชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มีความรู้ความเข้าใจการเรียนรู้คณิตศาสตร์เรื่องมุม และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ไปเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน เพื่อใช้ในการตัดสินใจและแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ
ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย